ผมเป็นคนร่วมสมัยครับ ผมเข้าใจคนที่อายุมากกว่าผมที่เกิดมาก่อนผม แล้วก็เข้าใจคนที่ตามหลังผมมา ผมมีประสบการณ์ทั้งในต่างจังหวัด แล้วก็ทั้งในต่างประเทศ ผมมีประสบการณ์ทั้งในภาครัฐ และก็ภาคเอกชน เวลาออกนโยบายมาเอกชนต้องเอานำไปปฏิบัติ ผมก็เข้าใจครับ เวลาที่เป็นเอกชนแล้วไปเจอส่วย ไปเจอระบบราชการที่ยุ่งยากกว่า 1,046 ฉบับที่เราพร้อมจะตัด ก็มาจากประสบการณ์ของผมที่เป็นเอกชน ท่านอาจจะคิดว่าครั้งนี้ผมอาจจะไม่มีประสบการณ์ แต่ต้องถามเขาว่าประสบการณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง และมีประสบการณ์ที่ถูกและประสบการณ์ที่ผิด มันอยู่ที่ว่าใครที่มีวิสัยทัศน์พอที่จะพาประเทศไทยไปสู่น่านน้ำที่ไม่มีใครเคยไปในที่นี้ แล้วเรามั่นใจครับว่าเราสามารถที่จะคิด สามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะแบบเป็นวิทยาศาสตร์ ในการที่จะหาทางเลือกให้กับประเทศไทย เรียงลำดับความสำคัญให้กับประเทศไทย และในที่สุดหาคำตอบ หาฉันทามติกับประชาชนสำหรับสิ่งต่างๆ ที่เรากำลังจะเจออยู่ตอนนี้ครับ
ผมเร็ว
ครับ
แล้วผมช้า
เร็วด้วยช้าด้วยเหรอ
ช้าแล้วก็ผม แน่นหนักแน่น
หนักแน่น
น้ำหนักหนักแน่น แล้วก็ ผมตัวเบา
หนักเบาจุดอ่อนของลุงป้อมคืออะไร
เดินช้า
จุด
เดินช้าอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยเหรอ
เดินช้าอย่างเดียว
ไม่มีจุดอ่อนอย่างอื่น
ไม่มี